เที่ยงแท้ในใจยิ้มอิ่มมโน เสียหยังว่าโก ว่าโกนั่นเทียมทอกันโตบุญกับพระสุขสมบูรณ์กันแม่นเฮาทำได้สว่างไหวสดชื่นทุกวันคืน เศร้า คำ สว่างไหวสดชื่นทุกวันคืนบ่เป็นอื่นหัวใจตันตีบตื้นตีบตีบตื้นบ่มีแป้วดอกมนหมองบาปนั่นเด้อพี่น้องมานำจองแต่เที่ยวตายอุกใจลาย ในเรือไทยดังไฟเผาไหม้ตกนรกขันหมกไหม้แต่ท่านตายแล้วสิ้น เสืออำนาจบาปสิจองยื้อจองจองยื้อ นำทองขอบอนเดียวแต่พระเจ้าขอเที่ยวดับทุกข์ใจหมองภาวนาบำเพ็ญคงเพื่อเสียทางพ้นสารวนตรัสรู้ผู้เป็นแต้วแล้วเป็นปองสั่งอานนท์ผู้น้องผู้น้องตนเจ้าให้คอยฟังอานนท์เอ๋ยต่อจากนี้พี่สิได้อยู่ยังประชนแค่3 เดือนพระอานนท์เวียนเที่ยวคอยอยู่รอไปแล้วเข้าแสดงโอลาลิกานิมิตแก้ว16ที่16เทือ โอ้โห อานนท์เอ๋ยเจ้าอย่าขอเอื้อเฟื้อเฮาโปงแล้วหมูขันมรณานุสติว่านั้นให้ล้ำลึกถึงความตายภาวนาทุกเรื่องง่ายให้อยู่คงสติมันเป็นคำสอนพระองค์ท่านพระสัมมาลังกา เสียนาศาสดาวิญญาณไปสู่ป่านิพพานพุ่นบ่ มา ละเพิ่นจังว่าสังขาราอนิจจาสังขารคนเฮาเกิดมาอยู่บ่นั่นกระดับสิ้นเปรียบคือว่าหางกินบ่ถึงดินไล่คาล่าข้าตกไปหน้าจึงทองลานั่นจอยโซ หาแต่บันสิโตตามเรื่องมันเครื่องผิดบ่ไตต้องพอนิดว่าสังขารนั้นมันคอยบ่มีถอยคุ้มสู่บูไปคือทางป่าสังขาราอยู่ข้างหน้าบ่นั่นสากระดวนถึงโลกนี้มันว่างเบิ่งว่างเบิ่งหนอว่างเบิ่งกว้างใหญ่ไพศาลคำโบราณเพิ่นยังสอนบอนพระธรรมไม่จำไว้อย่าเปิดใจบ่มันคอยขอให้คอยตระหนักว่าเป็นภาษาบ้านเบาให้ซุ่มเจ้า นั่นคอย ฟัง ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง ตายเร็วบ้างช้าบ้างอย่างที่เห็น บาปและบุญหนุนนำเป็นการเวร มองให้เห็นความเป็นจริงสิ่งได้มา เมื่อถึงตายท่านทั้งหลายอย่าประมาท อย่าได้ขาดคุณความดีที่ควรหา จึงให้ทานจงให้ทานรักษาศีลภาวนา ตายลับลาจะมีธรรมค้ำจุนใจ ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง ถึงรูปร่างจะสวยงามสักแค่ไหน ยศสูงศักดิ์หรือมั่งมีกว่าใครใคร หนีไม่ได้ก็ต้องตายวายชีวัน นึกถึงตายมันช่างคลาย ไม่ยึดติด ชวนให้คิดความเป็นจริงสิ่งเหล่านั้น แม้นแต่เราทุกๆคนทุกๆท่าน และดิฉันก็ต้องตาย ตายด้วยกัน ฝึกให้ตายก่อนตายนั้นสบายเอ่ย เคยได้ยินหรือไม่ เป็นคำสอนเตือนใจ พระเพิ่นได้พากล่าว ยกมาเป็นเรื่องราว พอสังเขปย่อๆ ย่อให้ท่านฟัง ขอให้พวกเจ้าตั้งตั้นต่อทานศีล ให้มีกินมีทาน และภาวนาโลก ตั้งสติให้สู้กิเลสาอันหมองหม่น เฮาสิได้ล่วงพ้นอบายพื้นเหมือนแผ่นพรม คุณความดีสิโอบอุ้มให้เฮาอยู่สุขี ถึงชีพพีมวยหมดมิ่งมรณาเมียน คุณความดีสิโอบอุ้มให้เฮาอยู่สุขี ยามชีพพีมวยหมดมิ่งมรณาเมียน จั่งบ่เวียนบ่หมุนเรื่อย คือกงเกวียนเกิดเกิดแก่ ตัดสวาทขาดแท้ ภพภูมิใต้มนุษย์เฮา คำสั่งสอนพุทธเจ้าบรมศาสดาจารย์ ผู้ทรงญาณตถาคตเพิ่นโปรดสัตว์ไทยใต้ ให้สังวรกันเอาไว้ แนวสังขารมันบ่เที่ยง เปรียบคือแนวคันล้อเลี้ยง ชีวาหายไปสำเภา ชีวาให้ไปสำเภา สังขารของคนเฮา โอ้ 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 ย โอ้ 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 โอ้ย นอ สองมือกราบกราน ขอวิญญาณของพ่อ จงสู่สุขาวดี อย่ามีห่วงหลังรักเศร้า ควันธูปลอยวน เหมือนห่วงคนรักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา จะไม่อับเฉาดังก่อน ขอให้วิญญาณรอรับวันเราชื่น ระทมต้องเศร้าทุกคืน สุดฝืนหัวใจอาวรณ์ ค่ำแล้วก่อนนี้ ลูกหลานมีพ่อเคียงคู่นอน มองเห็นภาพถ่ายอาวรณ์ เห็นมุ้งเห็นหมอนอ้อมใจ ลมโชยพัดผ่าน ดังวิญญาณรักพ่อไม่หลับ วนเวียนเทียนน้อยพลอยดับ มองเห็นภาพอีพ่อยิ้มให้ ฝืนกลั้นน้ำตา เห็นภาพถ่ายให้น้ำตาไหล คิดถึงครั้งเคยสุขใจ ถ้าเหลือภาพไว้แทนพ่อคนดี สองมือกราบกราน ขอวิญญาณลอยล่อง ไปสู่สถานที่ทอง รอลูกหลานแดนฟ้าจะพอ น้ำตาเทียนไหล ลูกผัวนายเลยดี กราบภาพก่อนนอนทุกที ขอวิญญาณพ่อนี้ สุคติด้วยเถิด
ได้แล้วนะครับ เอา ถ่ายบนของที่เขากล้องกัน